สวัสดีค่ะสาวๆทุกคนนะคะ ก็วันนี้กลับมาพบกับป๊อป Barbie Pop อีกแล้วนะคะ วันนี้ป๊อปก็จะมาแต่งหน้าในลุคสายฝอนะคะ ก็จะเป็นโทนน้ำตาลนะคะ ตากึ่งกึ่ง smoky eye นะคะ แก้มก็จะเป็นสีอ่อนๆอมส้มนะคะ ปากจะเป็นโทนนูดอมส้มชมพูนะคะ คือลุคนี้คือแบบปัวมากนะคะ สาวๆชอบกันหลายคนเลย ก็ลุคนี้นะคะ ก็จะขอบอกก่อนเลยนะว่าจะมีรายละเอียดนะคะในการแต่งค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าสายฝอเนี่ยก็ต้องแต่งแบบงานละเอียดนิดนึงเนาะ ถ้าอยากจะรู้กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งมาพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ป๊อปจะใช้ Sunglass Smooth and Fix Lasting Emulsion นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกเลยนะ ตัวนี้เนี่ยมันเป็น three in one นะคะ เป็นทั้ง Makeup Base นะคะ เป็นกันแดด พร้อมกับบำรุงผิวด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวนะคะ ป๊อปถึงไม่ได้ทาแบบบำรุงอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ ทากันแดดตัวนี้ตัวเดียวคือได้ผิวที่แบบฉ่ำขึ้นมาเลยเห็นไหมคะ ถ้าสังเกตจากในกล้องนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะคะ แล้วเขาก็ยังปกป้องผิวจากแสงสีฟ้านะคะ ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำหอมอีกด้วยนะคะ ทนน้ำทนเหงื่อนะคะ ตัวนี้ขอบอกเลยว่าเด็ดมากๆนะคะ ราคาเพียงแค่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ต่อมานะคะ ป๊อปจะไม่ใช้รองพื้นนะคะ วันนี้แต่ว่าป๊อปจะใช้เป็น Sunglass Smooth and Fix Lasting ยู วี Pack นะคะ เอส พี เอฟ สามสิบสาม พี เอ สามบวกนะคะ ตัวนี้เนี่ยขอบอกเลยนะว่าป๊อปปลื้มปิ่มมากๆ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 นะคะ เพราะว่าเขาเป็นแป้งผสมรองพื้นที่เนื้อดีมากนะคะ แล้วก็เกาะติดผิวได้ดีสุดๆนะคะ ปกป้องนะคะ แล้วก็ปกปิดได้อย่างแบบ เฮ้ยมันดีมากจริงๆนะคะ แป้งตัวนี้นะ ป๊อปชอบมากๆ และที่สำคัญเนี่ยเขาไม่เปลี่ยนสีระหว่างวันนะคะ ทนน้ำทนเหงื่อคุมมันนะคะ แล้วก็ไม่ fall out ด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะไม่ทำให้หน้าของเราแห้งแคกและที่สำคัญเนียนมากเพื่อนๆ ปกปิดดีมาก นี่ไม่ได้ใช้รองพื้นเลยนะ ใช้แต่แป้งนะคะ ถ้าเพื่อนๆอาจจะแบบเออยังเห็นไม่ชัดนะคะ มาดูฝั่งนี้นะคะ ป๊อปจะมีรอยสิวรอยกระนะคะ อันนี้ป๊อปจะกดซ้ำย้ำนะคะ ตรงที่มีปัญหานะคะ เพื่อนๆดูสิ คือแบบเฮ้ยมันหายไปเลยอะแบบพวกร่องรอยแบบนู่นนั่นนี่และสำคัญนะมันไม่หนักหน้า เพราะว่าเขาเป็นแป้งใช่เปล่า แล้วเนื้อของเขาอะดีมาก เหมือนแบบ คือทาหนาก็จริง แต่ว่ายังรู้สึกเหมือนว่าผิวเรายังได้หายใจอยู่อะ คือแป้งเขาดีจริงๆตัวนี้นะคะ และที่สำคัญเนี่ยเขาไม่มีน้ำหอมอีกด้วย ป๊อปใช้แล้วไม่เป็นสิว สิวไม่ขึ้นนะคะ แต่ว่าที่เป็นสิวช่วงนี้เพราะว่าเป็นประจำเดือนนะคะ ดูสิ เนียนกริบมาก นี่คือกล้องแบบไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ เห็นชัดเจนเลยนะว่าแบบ เฮ้ยปกปิดได้ดีมากจริงๆ ต่อมาเรามาแต่งตากันด้วย Rusty Wood นะคะ พาเลตนี้นะคะ เป็นพาเลตที่แบบสุดคุ้มมากๆนะคะ สีแรกที่ป๊อปใช้เนี่ยก็จะเป็นสีทองนะคะ สีทองของเขาเนี่ยเป็นสีทองที่แบบแวววาวกำลังสวยมากๆนะคะ แล้วก็แบบไม่ดูเวอร์เกินไปนะคะ แต่ก็ยังดูว่าเป็นทอง เห็นไหมคะ เราก็จะทาทั่วตาเลย แล้วทีนี้เราก็จะใช้สีน้ำตาลนะคะ คัดตรงช่วงเบ้าตาตรงรอยพับตาอย่าเกินจากรอยพับตาขึ้นไปนะคะ แล้วก็ทาลงมาด้านล่างด้วยนะคะ ให้ตาดูกลมๆแบบนี้ เสร็จแล้วป๊อปก็จะใช้สีน้ำตาลไหม้นะคะ คัดเบ้าตาอีกรอบนึงค่ะ แต่ว่ารอบนี้นะคะ เราจะไม่คัดทั้งเบ้านะคะ เราจะแบบแค่ตรงชิดขอบตาของเรา แล้วเราก็จะใช้เป็นสีขาวสุดนะคะของเขาทาตรงช่วงหัวตานะคะ เพื่อให้ตาของเราดูสว่างดูตื่น แล้วเราก็จะตามด้วย Intuit นะคะ Inliner สีน้ำตาลตัวเดิมเลย ป๊อปจะไม่แต่งให้มันดำมากนะคะ เพราะว่าน่าจะดุเกินไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ อายไลเนอร์นะคะ จาก Life Ford นะคะ ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันค่ะ หาซื้อง่าย หาซื้อได้ในเซเว่นนะคะ อ่า ตอนนี้เราก็กรีดไปนะคะ กรีดวิงหางให้วิงขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ ตามใจเพื่อนๆเลยค่ะ แล้วก็เราก็ดัดขนตากันนะคะ ด้วยที่ดัดขนตาของ Shiseido นะคะ ดัดทั้งสองข้างเลยแบบนี้นะคะ ตามด้วยมัสคาร่าจากนารินต้านะคะ ตัว Curl Fix นะคะ ตัวนี้ก็ทำให้ขนตาของเราดูหนา ดูยาว ดูสะพรึงดีค่ะ นี่ก็ปัดไปนะคะ จนเพื่อนๆสะใจแล้วเราก็มาเขียนคิ้วกัน อันนี้ป๊อปจะแนะนำนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นแบรนด์ไทยเหมือนกันนะคะ ชื่อแบรนด์ว่าคิ้วดีนะคะ เนื้อของเขาค่อนข้างดีและที่สำคัญเนี่ยทนน้ำทนเหงื่อนะคะ แล้วก็กันน้ำอีกด้วยนะคะ โดนน้ำลูบเนี่ยไม่ไหลนะ ตัวนี้สามารถใช้แบบ ไปเที่ยวไปเล่นน้ำไปอะไรได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะมาคัดคิ้วให้ดูคมเข้มอีกนิดนึงนะคะ ด้วยคอนซีลเลอร์นะคะ จากจากทาสนั่นเองนะคะ ป๊อปก็จะใช้แปรงนะคะ ในการเกลี่ยคอนซีลเลอร์นะคะ ก็จะได้คิ้วที่ดูแบบคมมากๆนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับ ก็ไม่เคล็ดลับหรอก บล็อกเกอร์แบบต่างประเทศเขาก็ใช้กันเยอะ เสร็จแล้วนะคะ ป๊อปจะใช้แป้งนะคะ จาก Golden Rose นะคะ เป็นสีเข้มนะคะ มาคัดกรอบหน้าแบบนี้นะคะ ก็คัดตรงข้างแก้มนะคะ เพราะช่วงนี้เริ่มอ้วนนะคะ แล้วก็คัดสันจมูกค่ะ แบบนี้เลย แล้วนี้เราก็จะใช้ blush on นะคะ จากโน้นนะคะ เป็นสีส้มนะคะ สี Coral นะคะ ทาตรงพวงแก้มของเราแบบนี้ นี่เลย แล้วก็ปัดจมูก ต่อมานะคะ ป๊อปก็จะใช้ไฮไลท์นะคะ จากแบรนด์ Nani So Matte นะคะ รุ่น Rose นะคะ เพราะว่าด้านในเนี่ยเขาเป็นดอกกุหลาบนะคะ สวยงามมากๆ และที่สำคัญไฮไลท์ของเขาแบบพุ่งปังเวอร์วังมากค่ะเพื่อนๆ ก็สามารถปัดนะคะ ไปตรงที่อยากให้มันนูนออกมานะคะ เช่นหน้าผาก โหนกแก้ม สันจมูก คางนะคะ ใต้ท้องคิ้วนะคะ ก็ปัดแล้วก็จะได้แบบความพุ่งปังเวอร์วังแบบนี้เลย ต่อมานะ ป๊อปก็จะใช้ลิปจากแบรนด์ Nani So Matte อีกเช่นกันนะคะ สีแรกที่ใช้เนี่ยจะเป็นสี Smoke Peach นะคะ ทาทั่วปากเลย แล้วก็ตามด้วย Hollywood Glam นะคะ ทาด้านใน ส่วนขนตาปลอมเนี่ยป๊อปก็จะใช้เป็นขนตาปลอมของอะไรก็ได้นะคะป๊อปซื้อมาจากตลาดนัดนะคะ ตัวนี้ก็ติดดีค่ะ แล้วก็ขนมันก็จะดูฟูๆพองๆแบบนี้ ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับลุคสายฝอที่สามารถแต่งออกไปไหนก็ได้นะคะ แล้วก็ไม่ดุจนเกินไปนะคะ ลุคนี้สามารถออกไปได้ทุกที่เลยนะ ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจแบรนด์ Sungate นะคะ เขาเป็นแบรนด์น้องสาวของ Covermark นะคะ เป็นสัญชาติญี่ปุ่น วางขายในไทยเท่านั้น แล้วก็ซื้อได้ที่ Tesco Lotus Robinson แล้วก็ห้างสรรพสินค้าทั่วไป หรือว่าที่ Fan page ของ Sungate Thailand นะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครสนใจตัวอื่นๆนะคะ เดี๋ยวป๊อปจะทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ให้ทั้งหมดเลยนะคะ ใน description box ด้านล่างนี้เลยนะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคราวหน้าค่ะ จุ๊บๆ
Come take my hand and run through playland so high.